ครับสวัสดีนะครับสำหรับลูกบ้านวัดใจที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการวิ่งพีระมิดนะครับพีระมิดก็เป็นการวิ่งเหมือนอ่าการวิ่งเป็นระดับขั้นบันได มีการวิ่งขึ้นนะครับมีการวิ่งลงพีระมิดที่ครูกำหนดให้ก็จะมีการวิ่งระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร สามร้อย เมตร สี่ร้อย เมตร แล้วก็ หกร้อย เมตรนะครับลักษณะของการวิ่งพีระมิดก็คือวิ่ง ในระหว่างการวิ่งจะมีการจ็อกสลับกับการวิ่งคือจ็อกหนึ่งร้อยเมตรนะครับเริ่มจากการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรจ็อกหนึ่งร้อยเมตรต่อด้วยสองร้อยเมตรจ็อกหนึ่งร้อยเมตรต่อด้วยสามร้อยเมตรจ็อกหนึ่งร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรจ็อกหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็หกร้อยเมตรซึ่งถือว่าเป็นยอดของพีระมิดนะครับโดยปกติสำหรับคนที่มีความฟิตหรือว่าความแข็งแรงพอเราก็จะเบิ้ลที่ยอดพีระมิดนั่นก็คือเล่นหกร้อยอยู่อีกเป็นสอง สองเที่ยวแล้วแล้วเราจึงจะวิ่งลงมาที่สี่ร้อยเมตรจ็อกหนึ่งร้อย สามร้อยจ็อกหนึ่งร้อย สองร้อยจ็อกหนึ่งร้อยละหนึ่งร้อยจ็อกหนึ่งร้อยนะครับแต่สำหรับลูกบ้านวัดใจนะครับครูให้ถึงยอดพีระมิดก็คือถึงหกร้อยแล้วก็ให้ลงมาที่สี่ร้อยเลยนะครับการวิ่งหรือระดับการใช้ความเร็วของการวิ่งพีระมิดนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออัตราความเหนื่อยหอบในของแต่ละระยะเช่นวิ่งหนึ่งร้อยเมตรก็จะใช้ความพยายามที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับพอวิ่งสองร้อยเมตรก็ใช้ความเร็วของความพยายาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการวิ่งสองร้อยเมตรเพราะฉะนั้นตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหกร้อยเราจะใช้ความเร็วที่แตกต่างกันนะครับตามแต่ละระยะแต่การจ็อกเท่ากันคือหนึ่งร้อยเมตรนะครับการวิ่งพีระมิดจะฝึกในเรื่องของการสร้างจังหวะการวิ่งที่มีความ เร็วที่ต่างกันตามแต่ละระยะแล้วก็เป็นการฝึกในเรื่องของความความเร็วอดทนนะครับจะทำให้เราพัฒนาความอดทนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคนที่วิ่งพีระมิด ในสัปดาห์หนึ่งต่อหนึ่งครั้งก็จะเท่ากับว่าเราฝึกทั้งในเรื่องของระบบการหายใจการสร้างจังหวะความเร็วและความอดทนที่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งทุกครั้งสำหรับการวิ่งพีระมิดต้องวิ่งให้ครบนะครับ
เอ่อสอบถามหน่อยครับระหว่างลูกนี่พักนี่ยังไงครับนั่งพักยืนพักหรือว่าจ็อก
ใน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 ระหว่างลูกนะครับโดยปกติเราจะใช้การจ็อกหรือวิ่งเหยาะๆเพราะว่าการวิ่งเหยาะๆจะทำให้เราฟื้นสภาพได้เร็วกว่าการที่เรา พักพักแบบหยุดไปเลยการพักหยุดไปเลยเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปรับสภาพลงสู่ภาวะปกติแต่ว่าเวลาที่เราจะวิ่งต่อไปเราจะต้องกระตุ้นตัวเองต่อเพราะฉะนั้นการการวิ่งเหยาะๆจะทำให้ร่างกายของเรามีความพร้อมในการวิ่งลูกที่สองมากกว่าการหยุดพักไปเลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ